เลยเร็ว พี่ลิงล่วงล่วง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะว้าวมาอยู่กันในด่าน Azure Mines นั่นเองนะคะ คล้ายๆกับ Minecraft อะไรประมาณนี้นะคะ เราจะต้องขุดแร่หรือว่าขุดเหล็กขุดทองขุดเพชรอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อสะสม EXP ให้เลเวลเราอัพไปเรื่อยๆ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเกสได้อัปเกรดของอันนี้นะคะ ขึ้นมา1เลเวลแล้ว เอ๊ะ อันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าไหนแต่ว่าเกรดอัปเกรดไปแล้วอันหนึ่งนี่ไงนี่ไงไง อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะเกรดอัปเกรดไปแล้ว1อัน แล้วก็เราจะต้องเก็บสะสมอย่างอันนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เราเก็บอะไรเพิ่มอีก3อัน เพื่อที่จะอัปเกรดของมันนะคะ แล้วก็อย่างอันนี้เนี่ยเราจะต้องอัพ มีเป็น คริสตัลนะคะ300อันถึงจะอัปเกรดได้นั่นเองค่ะ เนี่ยมันก็จะแบบมีของให้เราอัปเกรดต่างๆ นี่คือเงินใช่ไหม แล้วก็อันนี้คือ XP นะคะ โอเค แล้วตอนนี้เนี่ยเกดก็ level up ขึ้นมา1เลเวลแล้วด้วยนะคะ เราจะสามารถไปที่ตรงอื่นได้หรือเปล่า เอ๊ะ แล้วตรงนี้คืออะไร โอเค เดี๋ยวเรา teleport ไปเลยค่ะ แล้วก็เราจะไปขุดหาเพชรหาทองกัน อู้ เดี๋ยวเรากระโดดน้ำอยากกระโดดน้ำตุ้ม ฮ่าฮ่า อุ้ยเราขุดในน้ำได้ด้วยเหรอ โอเค เดี๋ยวลองขุดในน้ำดูนะคะ อันนี้ขุดได้ไหม อ๋อ ขุดไม่ได้ เอ๊ะ แล้วเราต้องไปขุดตรงไหนล่ะเนี่ย เจอแล้ว เจอแล้ว เจอที่ให้เราขุดแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขุดลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ อึบ อึบ มีอะไรบ้าง อุ้ย นี่ไง นี่ไง เราเจอแล้วค่ะ หินเหรอ หินเต็มไปหมด ดูซิว่ามีอะไรให้เราขุดอีก อุ๊ย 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 อ๋อ เดอ โดนคนแย่ง คนแย่งไปหมดเลย อึบ ถ่าน เจอถ่าน อุ้ย นี่เจอถ่านเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูซิว่าเราจะขุดไปได้ขนาดไหนนะคะ อ้าว เราเจอถ่านอีกแล้วค่ะ ถ่านนี่จะได้ XP เท่าไหร่ ได้บวก3นะคะ โอเค ได้ โอเค ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆเลย อึบ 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 อู้หู อ้าว อึบ โอ้ เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว จึ๊บ ขอบคุณมากเลยนะ ฉันเจอของฉันแล้วนะ โอเค เราจะต้องขุดไปเรื่อยๆนะคะ อุ้ย เจออีกแล้วนะ ขุดเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะ โอเค นี่เราลงมาค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรเลยนะเนี่ย แล้วเราจะขึ้นไปยังไงเลยเนี่ย โอเค เจอเงินอีกแล้วนะคะ เราจะอัพเลเวลไปเรื่อยๆ อุ้ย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  โอเค เอ้ย เกดลืมมองเหมือนกันเนอะว่าเหล็กเนี่ยมันได้XP เท่าไหร่นะคะ โอเคลองไปดูนะกันว่าเหล็กโอ้นี่ไงลองดูซิว่าอ่ะเหล็กมันได้เท่าไหร่นะคะมาแล้วมาแล้วอึบ8เหมือนกันค่ะ8เหมือนกับเงินนั่นเองอึบฮึบแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้มันเอาไว้ทุบอะไรก็ไม่รู้นะคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเกรซกลับมาที่ตรงบ้านของตัวเองแล้วนะคะแล้วก็มีเงินเพิ่มมาตั้ง76เลยโอ้โหแล้วก็มีเหล็กมา9นะคะถ่านมา8แล้วก็เงิน5นะคะหิน78ดูซิว่าเราสามารถอัปเกรดอะไรได้อันนี้เนี่ยเราสามารถเอามาไว้ที่นี่ได้เหมือนกันใช่ไหมโอเคงั้นเราฝากไว้ให้หมดแล้วก็เดี๋ยวดูอันนี้แป๊บหนึ่งอ๋อกระเป๋ามันจะเต็มได้แค่100เนาะอันนี้เรายังอัปเกรดไม่ได้นะคะแล้วอันนี้ล่ะโอ้โหอันนี้ยิ่งไม่ได้เลยเดี๋ยวดูก่อนอันนี้น่าจะได้นะเนี่ยโอเคเดี๋ยวลองอัปเกรดดูค่ะอู้เลิศเลิศไม่หยุดเลยโอเคอันนี้ก็ยังอัปเกรดไม่ได้นะคะ
พี่ลิงว่าเก๊กก็ต้องไปทำให้มันได้อะแล้วก็ค่อยๆกลับมาไง
เอาเหรอใช่โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเกดฝากไว้ในคลังให้หมดเลยทุกอย่างจะได้เดี๋ยวขุดก่อนโอ้โหอันนี้ก็คือเงินค่ะเงินแร่เงินนั่นเองนะคะเราจะได้ XP เยอะๆเลย
ไอ้ตื่นเต้นเราจะได้อัปเกรดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้คืออะไรคะเนี่ย pickaxe นะคะ Stone pickaxe iron pickaxe นะคะเราจะ craft ได้ไหมเราต้องใช้6 iron นะคะแล้วก็3 charcoal โอเคเดี๋ยวเราไปเอาออกมาจากอันนี้ก่อน
พี่ลิงตื่นเต้นมากเลยแกต้องเก็บตังค์ให้ได้เยอะๆรู้เปล่า
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเราลงไปตามรูของเขาดีกว่านะคะไม่รู้ว่าเขาขุดไปถึงไหนแต่ว่าอุ๊ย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 เราจะโอ้โหช่วยด้วยโอ้โหขุดเยอะมากโอ้โหขุดเยอะจริงโอเคค่ะเดี๋ยวเราขุดไปเรื่อยๆเลยนะคะอันนี้ silver ทำไมมันขุดนานอะเฮ้ยเกดกลับมาแถวบ้านนะคะแล้วเกดก็ได้เจอกับหินอะไรสักอย่าง ruby โอ้โหทับทิมเหรอโอ้เลิศมากเลยงั้นเนี่ยนั้นอย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมได้แล้วดิเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนเห็นว่าอะไรมันคือต้องใช้ ruby นะคะ ruby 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 อะไรเนี่ยอันนี้ต้องใช้ ruby 3อันโอเคแล้วก็น่าจะข้างหลังตรงนู้นหรือเปล่าเดี๋ยวนะคะตอนนี้เด็กเกเจออันนู้นค่ะโอเคเจอเหล็กนะคะเราจะขุดเหล็กไปอีกโอเค
ไอ้ช่วยด้วยพี่
ขุดเร็วจนเกินไปบางที charcoal ค่ะ เอ้ยยเจอเหล็ก โอเค ไปกันเรื่อยๆนะคะก็อยากเจอมิทรีหรืออะไรพวกนี้มากกว่า มีคนขุดแล้ว ไม่เป็นไร
เราก็จะค่อยๆไปไง
อุ๊ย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 นี่คือ อุ้ย
พี่ริงหาอะไรไม่ค่อยได้เลย ทำยังไงดีวะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปทางนู้นดูนะคะ ลอง
อุ้ย level up แล้ว เรา level up แล้วเกตลดที่สุดเลยนะ
โอเค อึบ อึบ เอ๊ะอยากเจอพวกม่วงๆอะไรประมาณนี้บ้างนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่า ล่ะตอนนี้เนี่ยกระเป๋าของเราเก็บได้ตั้ง300ชิ้นแน่ตีไปเลย โอเค ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นนะคะ อึบไปแล้วเราไปของเราเรื่อยๆดีกว่านะคะ ขุดจนกว่าจะเต็มเลย โอ้โห
ได้เลยได้เลยนะ เราจะ
โอ้ยบนหัวเลยนะ บนหัวเลยโดน
เอาไปแล้วนะ
บนหัวโดนเอาไปแล้ว อุ้ยแต่
อันนี้เลยนะ อันนี้ copper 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 เลย
ลืมดูนะคะว่า copper เนี่ยมันได้เท่าไหร่นะคะ นี่ไง นี่ไง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เหล็ก อ๋อ โอ้โห นี่ charcoal ค่ะ หรือว่าถ่านนั่นเอง แต่ว่าคิดว่าถ่านนะมันก็ยังได้ดีกว่า stone หรือว่าหินธรรมดานะคะ ดูหินธรรมดาดิ ไม่ได้เลย เอาให้มันได้ นี่นี่นี่เพียบเลย นี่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 เหล็กเหล็ก
มันคือเหล็กนะ
ขุดให้หมด ไม่เจอมิทรีอะไรเลยทั้งสิ้น รูบง ruby นี่หายหมด เจอคนเอาไปอีกแล้วนะคะ ไม่เป็นไร งั้นเราขุดอันนี้แล้วกัน โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเกเจอ ruby เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าดูซิว่าจะได้ XP เท่าไหร่นะคะ ไปลองขุดดู
มาแล้ว ruby มาแล้วทับทิม
โอ้โห ได้ 25 เลย เอ๊ะ แล้วอันนี้ล่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยอะสลัดหาให้เราด้วย
โอเค ได้ 25 เลยนะคะ ได้ค่อนข้างเยอะเลย เกต้องการ ruby อีกประมาณ 3 อันเท่านั้นค่ะ ต้องการแค่ 3 อันเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะไปอัปเกรดแถวๆที่บ้านนะคะ โอเค อันนี้เราสามารถตีได้ เอาเหล็กมานะคะ เดี๋ยวหา ruby อีกอันเดียวก็ผ่านภารกิจละ แล้วเดี๋ยวเราจะไป หาอย่างอื่นที่เขาให้หากัน เฮ้ย อันนี้เนี่ย ขวานมันจะสามารถ แตกได้เหมือนกับใน Minecraft หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ไป ลองดูกัน เนี่ย คืออันนี้มันตีไม่ติด โอเค โอเค ตอนนี้เนี่ยเรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เราจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะ อ๋อ อันนี้ไง พวกนี้นะคะ เราสามารถซื้อได้ แต่ว่าต้องใช้เงินสดซื้อนะ ดูซิว่าเงินเราได้เท่าไหร่แล้ว อันนี้ได้ 78 แล้วเลย โอ้โห ทุบทิ้งอีกนะคะ 25 อันเงิน 100 นะคะ รูบี้ 3 อันนั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้เป็นจุด teleport เนี่ยเราอัปเกรดไม่ได้แล้วนะ เอะอันนี้คืออะไรสีน้ำเงินยังหาไม่เจอ อันนี้ใช้อีตัวเนี้ยที่เราสามารถซื้อเป็นเงินสดได้เนี่ย 300 โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว
ไปเลยไปเลยเราไปขุดกันต่อเลยว้าวโอ้ยร่วงรู เอ๊ะเราไปเอาขุดรูใหม่ดีไหมอะเกด
เอ๊ะเกดว่าลองลงรูที่มีคนเคยขุดเอาไว้ดีกว่านะพี่ลิง
จริงเหรอพี่ลิงว่าเราขุดรูเองก็ดีนะ
อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ชิดไอ้นี่แล้วนะคะ ชิดหิน มันคือหินนั่นเอง โอเคได้ไม่เป็นไร เราจะลงไปเลย พี่ลิงล่วง ล่วง ล่วงโคตรไกลอ่ะ โอ้ยร่วงไกลมาก โอ้โห ขุดไปจนถึงไหนวะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ คนคนนี้นี่สุดยอด โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลองขุดของเราไปเรื่อยๆดูนะคะ โอ้โห แค่ขุดหินทำไมมันนาน แค่ขุดหินทำไมมันนานขนาดนี้เนี่ย นี่เราพอเกตกลับมาที่บ้านนะคะ เกตเจอ ruby ด้วยนะ โอ้โห งั้นอย่างนี้เราก็มี ruby ครบ3อันแล้วสิ งั้นเราก็อัปเกรดอะไรไปได้อีกอันนึงแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเอา ruby ออกมาแป๊บนึง แล้วก็เอาออกมาให้หมดเลยก่อน โอเค อุ๊ย นี่คืออะไรอ่ะ เนี่ย อ๋อ sapphire ค่ะ sapphire โอ้ รักมากเลย เอ๊ะ ได้ XP เท่าไหร่นะ โอ้โห ได้ 25 นะคะ ได้เท่ากับ ruby เลยนะ ไปดูดีกว่าว่าเราสามารถอัปเกรดอะไรได้อีกนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่น่าได้หรอกมั้ง อันนี้เนี่ยใช้ iron 3 นะคะ silver 3 charcoal 5 อัปเกรดได้นี่ว่า โอ้โห เรียบร้อยค่ะ เราอัปเกรดได้ด้วยนะ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ไม่ได้นะคะ ขาด copper นั่นเอง เดี๋ยวดูซิว่า ส่วนอันนี้นะคะ ruby 3 ค่ะ silver 25 ซึ่งเรามี 13 นะคะ แล้วก็เงินอีก 100 งั้นเดี๋ยวเกตว่าเดี๋ยวเราไปตามหา silver แล้วก็พวกของอะไรทั้งหมดเพิ่มเติมดีกว่า เดี๋ยวเอาของฝากทำก่อน โอเค เรียบร้อย ไป งั้นเราไปกันเลย ตอนนี้เนี่ยเกตยังงงอยู่เลยนะเนี่ยว่าอีคอนอันนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะคะ บิลลี่ workshop เหรอ ลองเข้าไปดูซิ
สวัสดีเบลลี่
โอ้โห เหมือนดับเบิลดอร์ในแฮร์รี่พอตเตอร์มากกว่านะ มีหมาด้วยนะคะ มีผ้าคลุม มีอะไรอย่างนี้ขายให้เราด้วยนะ ไปๆเราโอเค ถือ pickaxe ลุยเลย <laughs> ตรงนู้นคืออะไร อึ๊บ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นถ้ำ เก็บเปิดไฟไว้ดีกว่านะคะ อึ๊บ มันคืออะไรอ่ะ โอเค เราเข้าไปแล้วนะคะ ในเกม Roblox เนี่ย มันจะดีกว่า Minecraft ตรงที่ดำน้ำไปไม่ตายนะ ถ้าใน Minecraft เนี่ย ดำน้ำเนี่ย เราตายได้ด้วย อู้ นี่ไง โอ้ เข้าใจแล้ว นี่เราเข้ามาในถ้ำนั่นเองนะ โอ้โห เราสามารถขุดในถ้ำได้ด้วยนะคะ โอ้ มันเลิศตรงนี้นี่เองนะ โอ้โห เฮ้ย ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะ สีแดงๆอ่ะ โอ้โห ไม่ทันละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะลองขึ้นมาตรงนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจอ iron เจอ iron เจอ iron นะ ฉันเจอ iron ฉันขอขุด iron ก่อน ขุดไม่ได้เหรอ นี่ไง ขุดดิ ขุดเลย ขุดเลย โอเค เอ๊ะ เหมือนเห็นอะไรสีม่วงๆตรงฝั่ง ว้าย สีฟ้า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  สีฟ้าฟ้าเลย โอ๊ย ขึ้นไปไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ อึ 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 โอ้โห เราจะต้องขึ้นทางนี้นะคะ แล้วก็เดินเลาะไป โอเค เข้าใจละ โอเค ว้า อ้ว อ้ว ตโอเค แล้วก็อันนี้นะคะ sapphire ค่ะ sapphire โอเค ขุดเลย ขุดเลย ว้าว เลิศมากเลย เดี๋ยวนี้เรามาขุดในถ้ำทางนี้ก็ได้นะคะ ดีนะเนี่ยที่เกตมา ไม่งั้นเนี่ยไม่ได้รู้เลยนะว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเกตลอง อุ้ยนู่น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 อ๋อ มีคนขุดแล้วนะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ moonstone โอ้โห เป็นของเรา ฮ่าฮ่า moonstone เป็นของเรา โอเค เดี๋ยวเกตขุด moonstone ขุด moonstone
งาพี่ลิงว่าเราเลิศเลย
แต่ว่ามันต้องขุดนานมากเลยนะคะเนี่ย โอเค น้องๆ รอกันนิดนึงแล้วกันนะ ดูซิว่าเราจะได้ XP เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ได้เป็นอะไร โอ้โห ตื่นเต้นซะเหลือเกินเลยอ่ะ โอ้ย นี่คือนิ้วค้างยาวเลยนะเนี่ย นานยิ่งกว่าอัปเกรด iPad iPhone อีก <laughs> นี่ถ้าเกิดว่าเราใช้อาวุธที่แบบเป็น diamond อะไรอย่างเงี้ยนะ คิดว่าน่าจะขุดแป๊บเดียวก็เสร็จ มี moonstone เนี่ย ไม่เป็นไร เราบ่ยั่น <laughs> โอ้ยนานอะ นี่มันยังไม่ถึงครึ่งเลย ทุกคน ไม่เป็นไร เราบ่ยั่น ขุดต่อไป โอ้โห ได้ 4,000 XP เลยอะ สมกับการรอคอย โอ้โห สมกับที่เกตรอคอยมากเลยนะคะ โอ้ เลิศมาก เลิศมาก โอเค ขุดเนี่ย เกตดูเวลาแล้วนะคะ ใช้เวลาไปประมาณนะคะ 5 นาที <laughs> แต่ด้วยความที่เรารักในตัว Moonstone นี่เราต้องทำให้ได้ โอ้โห เดี๋ยวนะ เราสามารถขุดนี้ได้ไหมเฮ้ย ขุดได้ <laughs> sapphire เป็นของฉัน ขุดใต้น้ำได้ โอ้โห เลิศ 25นี่คือจิ๊บจิ๊บไปเลย โอเค อู้ บ้านเรามี ruby เกิดด้วย ว้า มี ruby ด้วย โอเค โอ้ย moonstone นี่มันเลิศเนอะได้ตั้ง 1,000 เอ้ย ได้ตั้ง 4,000 XP น่ะ อยากเจออีกจังเลย ฉันจะยอมเสียเวลา 5 นาทีของฉันให้กับเธอ ไงวันนี้เก๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงเนี่ย อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย